สวัสดีครับผมชาติเจริญทรัพย์นะครับ พาพี่น้องมาดูเทรลเลอร์รุ่นทวดหรือว่าคุณทวด โอ้หัวยาวในตำนาน นะครับ ท่านใดที่ชื่นชอบคลาสสิกอย่างนี้นะครับ สอบถามได้เลย โอ้ยางใหม่สิบเส้นเลยเพลาเดียวครับ หก บี บี หก บี บี หนึ่งร้อยสี่สิบห้า พลังม้าครับ เพลาเยอะนะ อ่ากระจกอยู่ครบครับ แต่ว่าอาจจะ อาจจะไม่มีเล่มนะพี่น้อง <laughs> แชสซีสวยครับนะ
ทำที่พับใหม่
โอ้แชสซีพับใหม่เลย
ไอ้
นี่
ไอ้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  ไอ้
แบก
หางอ่ะหางโตใหม่หมดเลย
หางต่อใหม่นี่แบกร้อยสี่สบายๆนะครับ หรือจะเอาไปขึ้นรถเกี่ยวได้เลยนะครับ ใครที่ซื้อรถเกี่ยวไม่มีเทรลเลอร์นะครับนี่ นี่ครับ เอาบันไดไม่มีบันไดพับนะเราไปสร้างหน่อยครับเนี่ยเพราะว่ามีรูอยู่แล้วตรงนี้ ก็ขึ้นรถเกี่ยวได้นะครับหรือว่าจะขึ้น รถขุดแมคโครก็ได้นะเดี๋ยวดูครับ จะซี โอ้จะซีขึ้นใหม่เลยนะ ยาง ดอกเต็มครับ หนึ่งแสนสี่หมื่นนะพี่น้องเน็ตเน็ต แสนสี่ นะครับ อ่ะ นี่ก็เป็นเหล็กนะนี่ไม่ใช่ไม้นะครับเหล็ก นี่ครับเหล็กนะ เหล็กโอ้ มีแต่เหล็กทั้งนั้นเลย ฮะเดี๋ยวเดี๋ยวไม้หรือเหล็กตรงนี้อ๋อเหล็กครับนะเป็นเหล็กหมดเลย นะครับ ตรงนี้ยังเหล็กเลยครับ นี่ครับเฟืองท้าย ก็ใครที่มีทุนน้อยครับ หนึ่งแสนสี่หมื่น ศูนย์เก้าแปดสองเจ็ดสองสามเจ็ดห้าสองนะครับ อ่าแบกร้อยยี่สิบสบายร้อยสามร้อยสี่หรือว่ารถเกี่ยวครับ หัวก็คลาสสิกดีนะครับ ถ้าไม่คิดมาก มาดูอีกมุมหนึ่งครับเบรกเป็นเบรกลมนะครับเบรกลม นี่ ดูเหล็กครับโอ้ย้อนแสงนะพี่น้องย้อนแสงไม่เป็นไรครับ ยังกิ๊กอยู่ เหล็ก สร้างได้ดีครับแล้วก็ ดูพวงมาลัยคุณทวดครับ เกียร์เบาะนี่เบาะนั่งคนเดียวเลย ถังน้ำมันครับ ก็ใช้ได้นะครับ ไม่ผุไม่ผุเหล็กยังหนาปึกอยู่ สิบสี่หมื่นพี่น้องสิบสี่หมื่น สิบสี่หมื่น มาชมได้ครับ เอ๊ะเดี๋ยวเดี๋ยวเครื่องนี่ร้อยสี่ห้า เปิดเครื่องให้ดูก่อน นะเครื่องไม่มีปัญหาครับนะ เพราะว่า แบก คันนี้แบกแคทนะครับแคทสามหนึ่งสาม อ่า บี ซี อาร์ นะแล้วก็ แบกร้อยยี่ร้อยสามนะครับแถวนี้แบกหมดเลย เครื่องร้อยสี่สิบห้าแรงม้าอีซูซุนะครับ หกสูบหกสูบ Direct Injection ระบายความร้อนด้วยน้ำอ้าว ศูนย์ เก้า แปด สอง เจ็ด สอง สาม เจ็ด ห้า สองพี่น้อง มาดูได้อยู่ที่บุรีรัมย์ครับ หนึ่งแสนสี่หมื่น บาท ฝากกดติดตามด้วยครับสวัสดีครับ